ออมไม่ได้มาใช่ไหมเสาร์ที่แล้ว
ใช่แล้ว
เขาเชียร์กันเป็นแพ็คคู่
โอ้บ้านนี้เขาเหนียวแน่นหนึบตั้งแต่แรก
คือเขาบอกว่าเนี่ยจะเชียร์ทำไมแค่วีเดียว เชียร์มันเป็นแพ็คคู่มันได้ลุ้นระทึกแบบหลายรอบดี
เขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยน่ารักมากในบ้านเขาก็ดูแลกันเป็นอย่างดี
นะคะ นี่มาในธีมย้อนยุคลูกกรุงกันเลยทีเดียวนะคะกับแฟนคลับของต้นเจมส์
โอ้โห จัดเต็ม เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุ่มทุนสร้างมาก
ใช่แล้ว เนื่องจากว่ามีแฟนคลับต้นเจมส์ผลิบานขึ้นมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็มีกระแสคนในโลกไซเบอร์ พูดถึงกันให้รุ่มไปเลยว่า
อย่างไรครับอย่างไร
ต้นกับเจมส์อะไรอย่างไร
อะไรอย่างไรอะไรอย่างไร
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องสวัสดีผู้ทางบ้านก่อนเนื่องจากว่าหลังจากที่วีคที่แล้วเจอกับพี่ปูเป้ไป
ค่ะ
ญาติโกโหติกาโทรมากันใหญ่เลย
โทรมาบอกว่า
สวัสดีจ้าเด็กหนูมีเวลาว่างมากจริง ๆ ซึ่งก็นะฮะเราก็พยายามเต็มที่เราทำอะไรทำเต็มที่ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้สตูดิโอของเรานะครับสตูดิโอต้นเจมของเราเนี่ยทุก
ค่ะ
week เราจะมีธีม
ค่ะ
มันเป็นความว่างของเราเหมือนกันนะฮะทุก
ค่ะ
week จะคิดว่าธีมมันจะเป็นธีมอะไร
ก็ดูชุดสิ
นะครับ
ดูชุดสิ
week ที่แล้วเป็นอะไรครับคุณปูเป้
อ๋อ ก็แบบว่าเป็นอะไร modern
นุ่งซินปัก่ตะไคร้
ใช ตาไคร้ปนกากเพชร และเป็นไงดิฉันปักไม่มีฝนตกจ้ะ
ตอง ลม อึง
ลมพัดแต่ไม่มีฝน
ยืนกันไม่ไหวเลย
ถูกต้อง
นะครับใน week นี้ดูจากเสื้อผ้าแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามาจากยุค 1950
ขอถามหน่อยเหอะเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เขาจะมีงานปาร์ตี้ธีมวินเทจไปหามาจากที่ไหน
ถามว่า ถูกต้อง อันนี้เนี่ยเราก็ไปหามาจากกองวานิดาโดยตรงเลยทีเดียว
เอาจริงๆเหรอคะ
ต้อง เพราะว่ายุค 1950 เป็นยุคที่เพลงของน้องต้นกับน้องเจมส์นะครับกำลังดัง
ค่ะ
ไหนจะมีเพลงพระราชนิพนธ์อีก
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเราก็ได้คิดสระตะกันมาแล้วว่า week นี้ก็ควรจะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องกันให้เป็น 1950 ให้หมด
คือชุดนี่ดูพอดีตัวมาก
หลาย ชีวิตมาก
คิดว่าเดี๋ยวต้องมีโทรศัพท์มาจากทางบ้าน
ว่า
เพราะเดี๋ยวเนี่ยคอนเสิร์ตกล้องยังต้องจับเราสตูดิโอต้นเจมส์อย่างแน่นอน
ว่า คือที่แล้วเนี่ยพวกเราก็ตอนแรกก็จะเขินจะอายกันดีไหมนะครับ
อ่า อ่า
ค่ะ
พอถึง week นี้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วค่ะ
นะคะ
นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เข้าไปคอนเสิร์ตกันแล้ว
แหม ค่ะ ทั้งต้นและเจมส์สำหรับสัปดาห์นี้เพลงค่อนข้างที่จะยากนิดนึง
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรเป็นกำลังใจให้กับสองหนุ่มบ้าง
เราในฐานะแฟนคลับนะครับทำอะไรก็ว่าดีอยู่แล้วนะครับดังนั้นน้องๆของเราสองคนสู้กันสุดชีวิตขนาดนี้นะฮะความสามารถก็ขนาดนี้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คนหนึ่งก็เสียงดี performance ดีเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวรู้เลยว่าชื่ออะไรนะอีกคนหนึ่งนะครับ
อ่า
ค่ะ
ความพยายามก็สุดยอดกันเลย
เป็นอันดับเจมส์เลย
ค่ะ
ระดับเจมส์เลยทีเดียว
ทีเดียว
อ่า
ค่ะ
นะฮะไม่รู้ระดับอะไรนะครับเราก็เอาเป็นว่าโอกาสนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับถ้าคุณดู
ค่ะ ค่ะ
AF แล้วคุณไม่โหวตอย่าลืมนะครับอะไรเหมือนไปตักบาตรแล้วยืนเฉยๆบุญจะได้อยู่แล้วนะฮะช่วยกันทำบุญนะครับบุญนิดหนึ่งนะฮะ รีบๆใส่กันเข้ามานะครับก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มนะรีบๆโหวตกันเข้ามาเวลาดูเอต้องโหวตด้วยถูกไหมคุณปูเป้
ใช่โหวตเสร็จอย่าลืมตรวจน้ำนะจ๊ะ
อ่า
นะครับเพราะว่าเราได้ทุก1 บาทเราไปทำบุญด้วยถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
Yes ค่ะ
นะเราโหวตกันให้ลืมไปเลยว่าพรุ่งนี้จะกินข้าวอะไร
แฟนคลับจริงๆต้องรู้ V C V อะไรกันบ้างอะต้นกับเจมส์นะคะ
ต้นเบียร์อะไรคะ
V9
แล้วน้องเจมส์นะคะ
V10
นะฮะโหวตให้ถูกต้องนะฮะโหวตให้ถูกต้องนะ
เออแล้วบ้านนี้นี่เขามีเพลงบูมกันหรือเปล่าคะ
จริงๆมีแต่ว่าเป็นเพลงที่เราก็แอบคิดเหมือนกันว่าจะออกอากาศดีไหม
อ่า
ออกอากาศดีไหมครับ
ติดเรทเหรอคะ
ไม่ติดเรทไม่ติดเรทแต่ว่าเป็นการบูมที่ต้องใช้ความสามารถเหมือนกัน
โอ้พูดอย่างนี้มันทำให้อยากเห็นนะสิ
อยากจะเห็น
อยากเห็นใช่ไหมฮะ
เออ
เอาเลยค่ะ
วิธีการบูมของเราเนื่องจากว่าเราไม่มีใครคิดว่าจะบูมกันยังไงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ว่าไม่ว่าคนนำบูมพูดคำว่าอะไรก็ตามต้องตอบว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นคำถามจะตอบไหมไม่ตอบแล้วตอบว่า
ต้นเจมส์
จับตาดูนะครับจับตาดูตั้งนะโมสามจบจ้า
ค่ะ
เชียร์ใคร รักใคร โหวตใคร แต่งตัวมาทำไม ชอบใคร มีกล้าทำอีกไหม โหวตไหมโหวตอีกไหม ต้องโหวตไหม รักใครเชียร์ใครชอบใคร อัลโหล
อีกทีหนึ่งใครสวย อะไรอ่ะ
ไม่ว่า อะไรเราต้องตอบว่า ถูกต้องนะครับโอกาสนี้ก็ขอเข้าไปในคอนเสิร์ตดีกว่าได้ข่าวว่าโบกมือเรียกหย่อยๆแล้ว
ค่ะ ได้เลยค่ะบอกน้อยจะไปชายแดนนะคะขอบคุณมาก
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ